สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์ ในสมัยรัชกาลที่ 9 มาฝากมาให้ข้อมูลเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีราคาสูงมากเลยนะครับ หากว่าใครมีนะครับ หรือว่าได้พบเจอนั้นนะครับ ถ้าจะไปเสนอขายให้กับนักสะสมนะครับ ต่ำกว่า 20,000 บาทห้ามขายเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ในชนิดราคา 25 สตางค์ สีทองแดงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปทางช่องของเราเป็นครั้งแรก ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปดีๆจากทางช่องของเราเมื่อมีการอัปโหลดลงนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรก ที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจออยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือด้านหลังของเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 สีทองแดงนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ให้ดู เต็มเหรียญนะครับ เพราะว่า จะได้ลุ้นกันนะครับ ซึ่งมีราคาแพงนะครับ ต่ำกว่า 20,000 บาทห้ามขายเลยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ส่วนจะเป็นปีพศไหนนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้บอกไป นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ชมเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพศ 2544 นะครับ แต่ต้องเป็นสีทองแดงนะครับ ไม่เป็นสีทองแดง แบบ ที่ไป ชุบสีมานะครับ ต้องเป็นเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองแดงเลยนะครับ มีราคานะครับ ซึ่ง มีการ พูดคุยกันมากเลยนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ว่ามีอยู่จริงนะครับ ได้พบเจอจริงนะครับสำหรับเหรียญ 25 สตางค์ปีพศ 2544 ที่ทำมาจากเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าทำมาจากเนื้อทองแดงนั้นมีราคาสูงนะครับ ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ แต่ว่าเหรียญ ปีพศ 2544 นะครับ เหรียญชนิดราคา 25 สตางค์นี้นะครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ ก็จะทำมาจาก สีทองเหลืองนะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ถ้าทำมาจาก เนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์ซึ่งเป็นสีทองเหลืองแบบนี้ก็มีราคาเช่นกันนะครับ แต่ว่า สวยๆก็อยู่ที่หลักพันนะครับ อาจจะ 2,000 3,000 นะครับ ถ้าเป็นแบบ สีทองเหลืองที่ทำมาจากเนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ แต่ถ้าทำมาจากเนื้อทองแดงนะครับ ราคาสูงมากเลยนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนั้นก็ไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทต่อ1เหรียญเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อนๆต้องแยกแยะให้ออกก่อนนะครับ ถ้าหากว่ามีเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ ปีพศ 2544 นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลือง นะครับ สีทองเหลืองนะครับ ราคาหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ราคานั้นไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทแน่นอนนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ